สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาปริทัศน์หนังสือเรื่องเมษาลาตะวันของ September Book กันค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาพูดถึงภาษาในเรื่องเมษาลาตะวันกันก่อนค่ะ ภาษาในเรื่องเมษาลาตะวันนะคะ ใช้ภาษาที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ใช้ประโยคสั้นๆ แต่ไม่ซับซ้อน สื่อถึงความรู้สึกได้อย่างตรงๆค่ะ เป็นธรรมชาติเหมือนเด็กวัยรุ่นพูดกันหรือเขียนไดอารี่ค่ะ ทำให้มีความรู้สึกเหงา เศร้า และอบอุ่นค่ะ อีกทั้งนะคะ ผู้เขียนนะคะยังใช้ภาษาที่เปรียบเทียบกับสิ่งต่างๆ ได้อย่างลึกซึ้ง และน่าสนใจค่ะทำให้ผู้อ่านอย่างเรานะคะ เข้าถึงอารมณ์และความรู้สึกของตัวละครได้อย่างเต็มที่ค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องย่อ เรามาดูลักษณะของหนังสือกันก่อนดีกว่านะคะ ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ มีจำนวนหน้าประมาณ 237 หน้าค่ะ และหนังสือเล่มนี้นะคะ ยังมีจำหน่ายตามแอปช้อปปิ้งทั่วไปด้วยค่ะ เพียง 250 บาทเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ ต่อจากนี้นะคะ เราไปฟังเรื่องย่อกันเลยดีกว่าค่ะ เมษาลาตะวัน เป็นวรรณกรรมแนว Coming of Age เมษาลาตะวัน เล่าผ่านบันทึกของเมษา เด็กชายวัย 15 ปี ที่พ่อแม่เพิ่งแยกทางกัน พ่อของเขาออกจากบ้านไป และไม่ย้อนกลับมาอีกเลย ขณะที่แม่ก็มีความรักครั้งใหม่ และใส่ใจเขาน้อยลง ความโดดเดี่ยวที่เมษาต้องเผชิญ จนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของเขากับเด็กชายอีกสองคน อย่างไนท์ที่เป็นเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเมษา บ้านของไนท์ทำคาราโอเกะ ก็เลยทำให้ไนท์จะต้องไปช่วยงานที่บ้านอยู่บ่อยๆ และหลายครั้งไนท์ก็โดนลูกค้าลวนลาม ความน่าเห็นใจมันอยู่ตรงที่ไม่ค่อยมีใครเห็นใจไนท์เท่าไหร่ เพราะเห็นว่าไนท์เป็นเด็กผู้ชาย เขาก็เลยปกปิดสิ่งเหล่านี้ และไม่เล่าเรื่องครอบครัวให้ใครฟัง และอีกคนคือตะวัน ตะวันเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านใกล้ๆกับเมษา และตะวันสนิทกับเมษามากๆ บ้านของตะวัน พ่อของตะวันนี่เปลี่ยนแฟนเป็นว่าเล่นเลย และแฟนใหม่ของพ่อตะวันก็ไม่ได้ใจดีกับตะวันนัก ตะวันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย เขาเหมือนจะเป็นคนเปลี่ยนให้เด็กหนุ่มทั้งหมดรู้สึกถึงความเป็นคนนอกน้อยลง ทุกคนมีครอบครัวที่หว้าเหว่ไม่ต่างกัน ทั้งสามรู้สึกถึงความเป็นคนนอก และไม่เป็นส่วนหนึ่งส่วนใดบนโลกนี้ ต่างมีปัญหาที่ในสายตาผู้ใหญ่อาจเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่สำหรับเด็กวัยของพวกเขาไม่รู้ประสีประสา มันใหญ่เท่าโลกทั้งใบ และกลายเป็นที่พักพิงของกันและกัน สามคนสนิทกันมาก เพราะมีจุดร่วมกันบางอย่าง นั่นก็คือ การขาดความอบอุ่นจากครอบครัว เพราะต่างคนต่างมีปัญหาครอบครัวที่แตกต่างกันไป ซึ่งมีประโยคในหนังสือประโยคนึงที่ตะวันพูดว่า ไม่ว่าใครก็อยากสำคัญเพียงพอให้คนอื่นจดจำ ไม่ใช่ถูกแปะป้ายว่าเป็นคนนอกและถูกลืมเลือนไป เมื่อพวกเขามารวมตัวกัน ก็ต่างแชร์ความแปลกแยกของตนเอง อย่างรู้สึกว่าเราจะกลายเป็นคนในขึ้นมาสักวัน หวังให้ความรู้สึกแปลกแยกน้อยลง ความสัมพันธ์ของทุกคนดำเนินไปเรื่อยๆ แต่ทุกปัญหาแค่การแชร์ความรู้สึกให้กันฟัง ไม่ได้ทำให้รู้สึกดีขึ้นมาเสมอไป และเรื่องนี้ที่เห็นได้ชัดจะเน้นเล่าถึงความเป็นอื่นของตัวละคร มีบทหนึ่งในหนังสือเล่าย้ำถึงแก่นอีกครั้งว่า คนนอก ป้ายที่ติดอยู่บนเสื้อเรา ไม่ว่าจะที่ไหน เมื่อไหร่ ไม่เป็นส่วนหนึ่งของอะไรทั้งนั้น เราล้วนตามหาที่ปลอดภัยของตนเอง และเฝ้ามองคนในด้วยสายตาริษยา ซึ่งบทที่กล่าวมาทำให้เกิดที่ที่พวกเขาตั้งชื่อกันขึ้นมาเองว่า บุคคลภายในห้ามเข้า และเวลาที่เด็กทั้งสามรู้สึกปลอดภัย ก็คือช่วงเวลาที่พวกเขาได้อยู่กันแค่สามคนเท่านั้น เรื่องราวดำเนินต่อมาเรื่อยๆ ปัญหาในครอบครัวของแต่ละคนเริ่มถึงจุดแตกหัก ทำให้ต้องเลือกเส้นทางของตนเอง โดยเฉพาะปัญหาในครอบครัวของเมษา แม่เริ่มมีชีวิตของตนเองมากขึ้น จนไม่ค่อยสนใจเมษา เขารู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งอย่างแท้จริง ตะวันก็ต้องเผชิญปัญหาพ่อแม่มีเรื่องกันจนบ้านไม่สงบสุข ในขณะที่ไนท์ต้องเผชิญความรุนแรงและความกดดันจากครอบครัวของตัวเอง เด็กทั้งสามพยายามใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมากขึ้นเพื่อหนีความจริง แต่สุดท้ายสถานการณ์ของแต่ละบ้านก็รุนแรงจนพวกเขาหนีไปไหนไม่ได้ เมษาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า หนีไปแล้วเราจะไปที่ไหน เราจะเป็นคนนอกตลอดไปหรือ ในบางเหตุการณ์ เช่น การที่เพื่อนคนหนึ่งต้องย้ายออกไปหรือครอบครัวบังคับให้ต้องเลือก ทำให้ทั้งสามคนต้องแยกจากกัน เมษาเริ่มเข้าใจว่าต่อให้โลกภายนอกไม่รัก แต่เขายังมีคนที่รักและเข้าใจอยู่จริงๆ มิตรภาพที่สร้างขึ้นกับตะวันและไนท์ไม่สูญหายไป เขาค่อยๆยอมรับความจริงของครอบครัวตัวเองไม่ได้มองบ้านเป็นที่ที่สมบูรณ์ แต่เป็นที่ที่เรามี ตอนจบมีบรรยากาศที่เรียกว่าขมอมหวาน เพราะการจากลาในเรื่องไม่ได้สื่อถึงความเศร้าเพียงอย่างเดียว แต่มีความหวังและการเติบโตที่รออยู่ในอนาคต ทำให้รู้สึกถึงการก้าวผ่านและพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป จึงมีประโยคสุดท้ายที่เมษาพูดกับทุกคนว่า ผมหวังอย่างคนสิ้นหวังว่าคุณจะพบตะวันของตนเองเช่นกัน ค่ะ ข้อคิดและประโยชน์ที่ได้จากเรื่องเมษาลาตะวันนะคะ ก็คือการยอมรับตัวเองค่ะ ในเนื้อหานะคะชี้ให้เห็นว่าการที่เราเป็นคนนอกหรือแตกต่างจากคนอื่น ไม่ใช่เรื่องที่ผิดค่ะ และการยอมรับตัวเองของเรานะคะ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ เพราะบางทีเราก็อาจจะไม่ได้ชอบตัวเองเลยด้วยซ้ำค่ะ ให้เราเป็นตัวเองสู้ให้เราไปเป็นคนอื่นดีกว่า ซึ่งหลายครั้งคนเราก็ไม่สามารถเป็นตัวเองได้อย่างที่ใจหวังค่ะ ต้องทำตัวให้ไหลไปตามกระแสสังคม บางครั้งตัวเราเองก็ไม่ได้รู้สึกอยากทำ แต่ก็ต้องทำเพียงเพราะจะได้ไม่ต้องรู้สึกแตกต่างไปจากคนหมู่มากค่ะ และข้อคิดข้อสุดท้ายที่เราได้จากเรื่องและเราชอบข้อคิดนี้มากที่สุดค่ะ ก็คือบางครั้งนะคะ คนที่ทำให้เรารู้สึกแปลกแยกก็คงจะเป็นคนในครอบครัวนี่แหละค่ะ ถ้าคนในครอบครัวยังทำให้เรารู้สึกแปลกแยกอยู่ เราก็จะใช้ชีวิตยากมากขึ้นค่ะ เพราะสถาบันแรกที่เราเกิดมาก็คือสถาบันครอบครัวนั่นแหละค่ะ บางครั้งความหวังดีของคนในครอบครัวก็อาจจะทำให้เราอึดอัดใจได้ค่ะ มันก็เกิดจากการที่บางครอบครัวสื่อสารกันยังไม่มากพอและคิดว่าความคิดของตัวเองถูกต้องที่สุดค่ะ เมษาลาตะวัน นวนิยายที่เป็นดั่งจดหมายรักแด่ทุกคำอธิษฐานของคนนอก หนังสือที่ทำให้เราต้องเสียน้ำตาให้กับความสัมพันธ์ของเด็กชายทั้งสามคนที่ถูกนิยามและนิยามตัวเองว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมปะปนอยู่ในเมืองเล็กๆ เป็นอีกเล่มที่สะท้อนปัญหาสังคมและปัญหาครอบครัวเอาไว้ได้ดีมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าใครก็ควรจะได้รับความรักและมีความสุขกับชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ ใครที่ยังไม่เคยอ่านเล่มนี้ ลองมาเรียนรู้มุมมองชีวิตในแบบที่ไม่เคยสัมผัส และหวังว่าทุกคนจะได้รับความรักที่ดีพอ ทั้งจากตัวเองและคนรอบข้าง ใครฟังมาจนถึงตอนนี้ เราหวังอย่างคนสิ้นหวังว่าคุณจะพบตะวันของตนเองเช่นกันค่ะ